วันนี้มาร่วมเคาน์ดาวน์กับทางไอคอนสยามค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
รู้สึกไงบ้างเอ่ย
รู้สึกดีใจมากค่ะ แล้วก็ตื่นเต้นค่ะ เพราะว่าจริงๆก็เป็นครั้งที่สองของพวกเราด้วยที่ได้มาแบบมาร่วมงานในบรรยากาศแบบนี้ค่ะแล้วก็
อืม ใช่
คิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากๆค่ะ
จริงๆ เวทีไอคอนสยามก็ถือว่าเป็นอีกเวทีหนึ่งที่เราแบบ
ตั้งตารอ
เช็คเช็คทุกปีเลยว่าปีนี้ได้มาไหมปีนี้ได้มาไหมวันนี้ก็ดีใจมากๆค่ะ
ใช่
ที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของโชว์ในงานวันนี้ค่ะ
ก็เตรียมความพิเศษอะไรยังไงมาบ้าง
โอ้ยวันนี้จริง ๆ มีเพลงพิเศษพิเศษมาฝากชาวไอคอนสยามด้วยค่ะ
ใช่
ถือว่าเป็นของขวัญวันปีใหม่ล่วงหน้า แล้วก็เป็นการเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสย้อนหลังด้วยใช่ค่ะ
ใช่
งั้นแสดงว่าวันนี้เวทีลุกเป็นไฟแน่นอน
โอ้แน่นอนค่ะ
แน่นอนค่ะ
เดี๋ยวฝากให้แฟนนะคะรอติดตามเราบนเวทีหน่อยดีกว่าค่ะ
ค่ะก็ยังไงก็ฝากโชว์ของพวกเราด้วยนะคะ หวังว่าทุกคนจะได้รับพลังงานดีๆจากพวกเรากลับไปนะคะ ในช่วง festive ท้ายปีนี้นะคะ แล้วก็ขอให้ enjoy กับโชว์ของพวกเราค่ะ
อ่ะ recap ปีนี้หน่อยค่ะ PiXXiE ปีนี้เป็นยังไงกันบ้างสาว
ปีนี้เกิดใช่ดูเดือดมากๆ
ดูเดือด
เป็นปีที่เราทำงานกันเยอะมากๆค่ะ แล้วก็โชคดีที่พวกเราได้รับโอกาสจากพี่ๆ หลาย ๆ จากหลาย
ใช่ใช่ใช่
ๆทางให้เราได้ทั้งงานแสดงงานพรีเซนเตอร์งานโฆษณามากมายค่ะ ก็เลยทำให้เป็น่ปีที่เรา
ใช
ถือว่าเป็นปีที่เราได้เก็บเกี่ยวประสบการณ์มาก ๆ เลย แล้วก็กำลังซุ่มซ้อมอยู่ด้วยตอนนี้
ใช่ค่ะ
เพราะว่าพวกเรากำลังจะมีคอนเสิร์ต ขอ tie-in หน่อยนะคะพี่ๆนะคะทุกคนแล้วก็ฝากไปถึงคนดูทางบ้านด้วยนะคะ ฝากพวกเรา PiXXiE ด้วยค่ะเจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะคะ พวกเราจะมีคอนเสิร์ตครั้งที่สองนะคะ ที่ Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ
Impact Arena เมืองทองธานีค่ะ ตอนนี้ก็ยังสามารถจองจับจองบัตรได้อยู่ค่ะ ที่ทาง eventpop dot me นะคะ
ใช่แล้ว
หวังว่าจะได้เจอทุกคนกันเยอะๆที่ Impact Arena นะคะ
ค่ะ ยังมีบัตรว่างอยู่นะคะทุกคน
ใช่แล้วค่ะอยากเจอทุกคนนะคะ
ๆปีที่แล้วธันเดอร์โดมยิ่งใหญ่มากเออครั้งที่แล้วธันเดอร์โดมใช่ไหม
ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เป็นยังไงบ้างมันจะต้องเตรียมอะไรใหญ่แค่ไหน
โอ
ใช่ค่ะ
ตื่นเต้น
้
จริงๆนอกจากสเกลเวทีที่ใหญ่ขึ้นแล้ว
มาก
production ก็จะต้องยิ่งใหญ่ขึ้นตามไปด้ว่ย
ใช
แล้วก็ตามธีมของพวกเราเนาะเพราะว่าคอนเสิร์ตคอนเสิร์ตแรกของพวกเราเป็นแบบ
อืม
fairy ตัวจิ๋วที่กำลังจะแบบโตเป็นสาวแต่ตอนนี้เรากำลังจะได้ขึ้นครองบัลลังก์แล้ว อยากจะให้ทุกคนรอติดตามว่า production หรือว่า
ใช่แล้ว
story ของคอนเสิร์ตครั้งที่สองของพวกเราครั้งนี้จะเป็นยังไงค่ะ
อืม
คือสเกลมันใหญ่แบบขนาดนี้อะไรเงี้ย เราต้องไปฟิตซ้อมหรือเลือกเพลงอะไรยังไงบ้าง
ก็ตอนนี้ก็จัดการเรื่อง list เพลงกันค่อนข้างที่จะประมาณนึงแล้ว
เรียบร้อย
อืม
ค่ะ ใช่เหลือเหลือเหลือแบบพวกเราฟิตซ้อมร่างกาย ก็น่าจะเริ่มจากหลังจากเอ่อเริ่มแบบท้ายปีอะไรเงี้ยค่ะ ก็เคลียร์งานให้จบก่อน
ต้องกลับ ต้องรีบกลับไปออกกำลังกายแล้วค่ะตอนนี้
ใช่
แสดงว่าไม่ธรรมดา เพราะว่าแบบว่าสเกลแบบเลย ปีที่แล้วน้ำตามากันเยอะเลยปีนี้ยังไงคะครั้ง
ค่ะ ปีนี้คุยกันว่าจะไม่ร้องไห้หรอก
จริง
อืม
เพราะเรา
เราโตแล้ว
เราโตขึ้นแล้วเราเป็นราชินีของแต่ละเมืองแล้ว
ใช
ปี
เออไม่เสีย
่
นี้เราต้อง
น้ำตา
เข้มแข็งแข็งแกร่ง
ใช่ค่ะ
อ่าฮะ list เพลงมันเยอะแค่ไหนคะ
โอ
ก็คือแน่น้ อนอย่างแรกเลยแน่นอนคือได้ยินได้ฟังทุกเพลงของพวกเราแน่นอนแต่ว่า
ถูกต้อง
นอกจากจะมีเพลงทุกเพลงของพวกเราแล้วเนี่ยรับรองว่ามีโชว์พิเศษพิเศษเพลงพิเศษพิเศษที่ยังไม่เคยโชว์ที่ไหนมาก่อนให้ทุกคนได้ดูแน่นอน
ใช่แล้ว ครับผม
Guest ล่ะคะ guest ชวนมาหมดหรือยัง guest
โอ
เรียบร้อยตอน้นี้เราได้คอ guest เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ว่าเราจะไม่
เราอุบไปก่อน
เราจะไม่เฉลยอะไรทั้งนั้น
ใกล้ตัวไกลตัวแค่ไหนคะ
อะไรนะคะ
ใกล้ตัวหรือไกลตัวแค่ไหน
ก็ใกล้ก็ใกล้จะไกลก็
ใกล้ๆไม่ไกล
ใกล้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 ไกลไกลๆตัวค่ะ
ไกล อ่า
แสดงว่ามีหลากหลาย
หลากหลายค่ะใช่
หลากหลาย
อักษรย่อไหมอักษรย่อไหม
เออไม่มีค่ะ
ไม่บอกหรอก อยากอยากรู้ว่าเป็นใครให้ไปดูที่ Impact นะคะรับรองว่าเซอร์ไพรส์แน่นอน
ใช่
อุ้ยนี่คือเราจะแบบเซอร์ไพรส์กันบนอิมแพคเลย
ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ใช่ไม่มีไม่มี
จะได้แบบเซอร์ไพรส์ค่ะ
อะไรไม่
ไม่มีเลย
เผยเงาอะไรอย่างนี้นะ
ไม่มีเลยค่ะ
อาจจะมีในวันดูคอนเสิร์ตเลยค่ะ
โอ้โหฟังมาโฟอีฟชื่นใจไหมคะ ขอเสียงปรบมือดังๆอีกสักครั้งได้ไหมคะ
ร่วมงานกับเรามาหรือเปล่าไม่เคยร่วมงานมาไหม
เอ่อร่วมงานไหมอันนี้
ใช้ได้นะคะเนี่ยทุกท่านคะ
เอ่อไม่ยัง
เห็นแล้วชื่นใจแทนนะคะฝากแฮชแท็กด้วยย้ำกันอีกครั้งจำได้หรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันค่ะ
เพราะปีที่ผ่านมานี่พวกเราก็คือนอกจากแบบ
เมื่อกี้ได้ใส่แฮชแท็กกันไหมคะ
เอ่อมีเพลงแล้วเนอะเรามีแบบการแสดงแต่ละคนก็มากันหมด
โฟอีฟ X Icon สยาม นะ ฝากกันด้วยนะคะ
ใช
ไม่ว่าจะเป็น
่ค่ะ
ยังติดใจไหมคะปีหน้าจะได้
วิดีโอเป็นภาพถ่าย ลงช่องทางไหนแพลตฟอร์มใด
การแสดงแสดงการแสดง
โฟอี นะคะแฮชแท็กโฟอี
ค่ะก็พวกเรา
X Icon สยามฝากกันด้วยนะคะ
เออหนูค่ะกำลังซุ่ม
แล้วก็ในงานของเราเนี่ยมีทั้งการถ่ายภาพแล้วก็ถ่ายวิดีโอค่ะทุกท่านค่ะดังนั้น
ทำ เอ่อละครอยู่ค่ะของช่องวันนะคะก็ฝากด้วยเรื่องสอดสร้อยมาลาค่ะได้
ภาพแล้วก็วิดีโอเหล่านี้จะใช้
on air ปีหน้าค่ะ
ค่ะส่วนของพี่มาปีหน้าเหมือนกันค่ะกำลังจะเข้าโรงภาพยนตร์นะคะวันที่
ต่อเพื่อการประชาสัมพันธ์นะคะงานต่างๆของทาง Amazing Thailand Countdown
สิบห้ามกราเรื่องพนอค่ะแล้วก็ยี่สิบเก้ามกราคมเรื่อง Kiss and Resort ค่ะแล้วก็
หากท่านไหนก็ตามค่ะ ไม่ประสงค์นะคะที่จะให้มีภาพของท่านค่ะปรากฏอยู่ในภาพถ่ายหรือวิดีโอสามารถแจ้งให้เจ้าหน้าที่ของงานทราบล่วงหน้าได้เลยนะคะ
ปีหน้ามีซุ่มซ้อเอ้ยซุ่มถ่ายอีกเรื่องหนึ่งเหมือนกันค่ะอยากให้เราติดตามค่ะ
So ladies and gentlemen, please be informed that in this event,
งั้นเดี๋ยวแบบว่า ลอง spoil
the whole event will be photographed and recorded for communication purposes.
วันนี้เขา ดาวของเราของพิกซี่ สาม
So if you prefer
โชว์ของพวกหนูเหรอคะ
not to be um, photographed or
เออสามคำ
คนละ
recorded, please kindly inform our staff beforehand.
คนละสามคำงานเขาดาวนะลูกเขาเขาดาววันนี้เออสามคำ
ค่ะ
และแน่นอนทุกท่านคะสิ่งสำคัญที่อยากจะค่อยๆ พาทุกท่านไปนะคะ
มันท้ายปี
เรื่องสำคัญที่ต้องแจ้งให้ทราบเลยค่ะ
สนุกสนุก แน่
วันนี้เนี่ยเราจะมีคนมีแฟนคลับมีมีน้องๆที่หลายคนจะเดินทางจากทั่วประเทศเลยนะคะ
Enjoy ค่ะ ค่ะก
ค่ะ
เยอะแยะมากมายดังนั้นจุดปฐมพยาบาลเป็นเรื่องสำคัญที่ต้องทราบว่าอยู่ตรงไหนถูกต้องไหมคะ
็ Merry Christmas and Happy New Year ทั้งย้อนหลังแล้วก็ล่วงหน้านะคะพวกเรา PiXXiE ก็ขอให้ทุกๆคนมีความสุขมากๆนะคะ
เราจะอยู่ยาวๆแบบนี้ถ้ารู้สึกไม่สบายนะคะ
แล้วก็ขอให้ปีใหม่ปีต่อไปนะคะก็เป็นปีที่ทุกคนได้เจออะไรที่ดีเข้ามาในชีวิตนะคะคิดอะไรก็
จุดปฐมพยาบาลของเราอยู่ตรงไหนจะเป็นจุดที่มีกากบาทเครื่องหมายสีเขียวนะคะ อยู่บริเวณด้านนั้นนะคะสามารถเข้าไปใช้บริการ
ขอให้เป็น สมปรารถนาค่ะ
ใช่แล้วค่ะก็ที่สำคัญขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรง
ได้นะคะ หรือว่าหากรู้สึกไม่ค่อยสบายก็สามารถแจ้งนะคะกับทางเจ้าหน้าที่ประจำโซนของเราได้
เพราะว่าสุขภาพ ก็จะอยู่กับเราไปตลอดชีวิตนะคะ ดูแลสุขภาพกันเยอะๆนะคะ
ทุกท่านคะท่านมี wristband ท่านไม่มี wristband คะขออนุญาตแอบดู
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็สำหรับปีที่ผ่านมาอะไรที่
wristband นิดหนึ่งค่ะ
ยากแล้วก็เป็นอุปสรรคก็ขอให้เก็บเกี่ยวแล้วก็เรียนรู้สำหรับการไปเผีชิญหน้าต่อ
ดูไปพร้อมๆกัน จะม ตัวคิว
ใช
อาร์ code อยู่บน่นั้นใช่หรือไม่
ในปีต่อไปนะคะแล้วก็ปีนี้พวกเรา PiXXiE ขอบคุณทุกๆคนมากๆที่ให้โอกาสแล้วก็คอย
ได้ลองสแกนแล้วหรือยังคะคิว
support พวกเรา มาโดยตลอดนะคะก็
อาร์ code ที่อยู่บน wristband ของท่านเนี่ยนะคะ
ขอให้เราได้เติบโตแล้วก็ข้ามปีไปพร้อมๆกับทุกคนแบบนี้ไปนานๆเลยค่ะ
จะแสดงข้อมูลสำคัญค่ะบอกเส้นทางนะคะตำแหน่งเส้นทาง
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
ฉุกเฉิน จากจุดที่นั่งนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขยับ
ขอบคุณมากค่ะ
ฝากด้วยนะคะ
ในกรณีเหตุการณ์ฉุกเฉินต่างๆนั่นเองนะคะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
So if anyone
ขอบคุณมาก